สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับ Besttimeagain Channel วันนี้นะคะเบสจะมาแนะนำน้องหงส์หยกของเบสนี่นะคะ ตัวแรกก็คือตัวสีฟ้าตัวนี้นะคะ มันชอบเล่นหลายอย่างเลยค่ะ บางทีมันก็เล่นลูกตุ้มนะคะ บางทีมันก็ไต่โซ่แต่บางทีมันก็เล่นชิงช้าค่ะสกายอะค่ะตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะมันชื่อว่าสกายค่ะที่เบสเรียกเมื่อกี้เลย ต่อไปนะคะก็คือตัวสีเขียวตัวนั้นเลยนู่นมันเกาะอยู่เลยนะคะ ตัวสีเขียวตัวนั้นนะมีชื่อว่ากีวี มันชอบเล่นชิงช้าเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะกีวีมันกำลังเล่นชิงช้าอย่างสนุกสนานเลย นี่ไง นี่นะคะมันชื่อว่ากีวีนั่นเองตัวสีเขียวนะ ต่อไปนะคะคือตัวสีแบบ หัวเหลืองตัวเขียวอะค่ะมันชื่อว่ามาริโอนะคะที่เกาะตรงนั้นค่ะมาริโอนะคะมันชื่อว่ามาริโอ มันจะชอบเล่นมันชอบเกาะอยู่ตรงนั้นนะคะมาริโอมันเป็นตัวผู้นะคะมันก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่แต่ต่อไปก็คือตัวที่โผล่หัวมันตรงนั้นไงสีเหลืองชื่อว่าเยลโล่ เยลโล่จะชอบไปรื้อบ้านหลังนั้นนะคะนี่ไงหลังนั้นไง นั่นเยลโล่ชอบไปรื้อบ้านนี่ไงเยลโล่มันออกมาแล้วมันชอบไปรื้อบ้านนะคะเอากลับไปแล้วมันชอบรื้อบ้านนะคะ แล้วมันนิสัยของมันก็จะซนๆนะคะนี่นะคะตัวนี้เยลโล่ ค่ะ นะคะเยลโล่จะเข้าบ้านแล้วค่ะนี่นี่นี่ดูมันเข้าบ้านนี่นะมันก็เข้าไปมันดูกำลังจะเข้านี่กำลังเข้าไปเร็วนี่ไงมันเข้าไปแล้วสงสัยสกายอยากเข้านะคะสกายเธออยากเข้าเหรอเดี๋ยวฉันให้เข้านะแต่ว่าฉันไม่เข้าหรอกฉันล้อเล่น งั้นงั้นแหละ นี่ เธออยากเข้าเหรอฉันไม่เข้าหรอกนะ ทำไมฉันไม่ให้เข้าอย่างก็ไปงั้น อ๋อ ไม่เข้า นี่ เยลโล่ไม่อยู่เข้าไปเลยเย้ เฮ้อสบายจังเลยเยลโล่เข้ามาทำอะไรนะแอบแอบอยู่แถวนี้หน่อยดีกว่าฮึ เงียบเงียบเงียบ เหงาเหงาหรือบ้านเล่นดีกว่าเฮ้ มาพี่พี่สวัสดีเฮ้ยเล่นลูกตุ้มดีกว่า เออเบื่อแล้วเล่นอย่างนั้นอะเล่นลูกตุ้มดีกว่าเงียบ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 เฮ้ นี่นะคะสกายมันก็ชอบเล่นลูกตุ้มนะคะนี่นี่มันไต่โซ่เล่นลูกตุ้มอย่างสนุกเลยสนุกจังเลยนี่อย่างสงสัยมันสนุกมากเลยนะคะนี่นี่เงียบเงียบเงียบมันกินมันกำลังเล่นลูกตุ้มอย่างสนุกสนานเลยอ่ะเกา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 ะลูกตุ้มเออเกาะลูกตุ้มอ่าเลิกเล่นแล้วมันเกาะขอนไม้นะคะนี่ไง เล่นลูกตุ้ม เล่นลูกตุ้ม น่ารักไหมคะ นี่ไง นี่นะคะสกายมันก็ชอบเล่นชิงช้านะคะนี่ก็กำลังเล่นชิงช้าอยู่นี่มันไกวชิงช้าอย่างสนุกนะคะนี่มันชอบเล่นชิงช้าเพราะมันชอบเล่นทุกอย่างเลยค่ะสกายค่ะบางทีมันก็ไปไต่โซ่นะคะตอนนั้นอะ เบสบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่ามันเล่นทุกอย่างนี่ดูสินะนี่ค่ะสนุกเลย นี่นะคะสกายมันก็น่ารักที่สุดเลยในบรรดานกหงส์หยกของเบสนะคะอืม สำหรับคลิปนี้นะคะเบสก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย